ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวในส่วนของ Valor Pass ล่วงหน้าของเซิร์ฟไทยนะครับเป็น Valor Pass บทที่ ห้าสิบสาม นะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อให้ดูว่าเมื่อเราซื้อล่วงหน้าเราจะได้รับอะไรบ้างนะครับเราสามารถซื้อล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับในราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะครับให้กดซื้อเลยครับปึ๊บแล้วก็ยืนยันครับ เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้รับกรอบโปรไฟล์มาเลยเป็นกรอบโปรไฟล์วิบวับนะครับนี่นะฮะ กรอบนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะเห็นไหมครับ ออร่าเอฟเฟกต์ต่างๆก็ถือว่าเยอะกว่า Valor Pass ที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับล่วงหน้า กดต่อไปครับเราจะได้รับพวกสถานะ Prime ตลอดชีพนะครับแล้วก็ค่าผลงานบวก สามสิบ เลเวลเลยครับคุ้มเลยนะ ล่วงหน้านะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับที่งบน้อยนะครับหรืองบจำกัดก็สามารถซื้อได้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ไปครับ อยู่ไหนครับเนี่ยน่าจะอยู่ในคลังนะครับอยู่ในคลังนะ เร็วๆนี้นะครับแล้วก็ให้เลื่อนลงมาครับ นี่นะครับของ Valor Pass นะ แล้วก็กดใช้งานครับยืนยันครับ แล้วก็รอเปิดนะฮะส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับได้ของเฟนิกซ์นะครับ skin นี้ อยู่แค่เลเวลต้นๆนะครับยี่สิบนะ นี่ครับแล้วก็ของบอดัมนะครับ อันนี้เป็น skin เลเวลหนึ่งนะครับ limited เขียวครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ นี่ครับแล้วก็มีชุดด้วยนะครับนี่มีชุดนะเป็นเทพนิยายนะครับเซตนี้ เป็นเทพนิยายในตำนานนะครับพวกหนูน้อยหมวกแดงพวกนี้นะครับ นี่นะครับ มีของ อาเฟนิกนะครับบอดัมแล้วก็ของล็อกซี่นะครับล็อกซี่เป็นบัตรเช่าเจ็ดวันนะ แล้วก็เหรียญตำนาน Valor Pass หนึ่งเหรียญครับแล้วก็ชุดนะฮะ แล้วก็กล่องค่าผลงานนะครับเป็นกล่องแบบสุ่มครับยืนยันครับแบบนี้ฮะ อืมกล่องค่าผลงานนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าให้รอเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับอืมเขาว่าจะได้เยอะนะเดี๋ยวรอเปิดนะครับวันที่หนึ่งครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของ อ่า Valor Pass นะครับ ในส่วนของการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับเหรียญตำนานอะ อัปเดตหรือเปล่าครับมาเช็คก่อนครับ อืมอัปเดตหรือเปล่าอัปเดตหรือเปล่า ยังไม่อัปเดตนะ ที่จริงมันควรเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ อยากให้เปลี่ยนใหม่ทุกซีซั่น ส่วนกรอบโปรไฟล์นะครับนี่นะครับก็คือกรอบโปรไฟล์นะครับวิบวับนะครับเป็นกรอบใหม่นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับกรอบนี้ ประมาณนี้นะครับ skin แรกก็เป็นของบอลดัมนะครับ skin นี้อยู่ระดับ limited สีเขียวนะครับน่าจะเป็นหนูน้อยหมวกแดงนะครับนี่ฮะ นี่เลยครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าบอดัมอ่ะ มันถืออะไรครับเนี่ยดู เป็นขาของใครครับ หรือว่าขาของคุณยายของหนูน้อยหมวกแดงอ่ะผมว่าใช่เลยนะ เหมือนเลยครับ ส่วนตัวในเกมเดี๋ยวเราก็ไปดูครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูที่การโจมตีปกตินะครับนี่ครับเอาลงฟาดเลยฮะ แล้วก็ skill ที่หนึ่งครับ นี่ครับ skill หนึ่งชึบ งัดไปงัดมาครับ ชึบ แล้วก็ skill ที่สองครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับ นี่ครับ ultimate นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของบอดัมเดี๋ยวเราก็ไปดู skin ต่อไปนะครับส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกมมา วี Hero เยอะ skin อะไรนะครับก็ทักมาได้นะครับที่ เอฟ อาร์ เอส มินต้นที่ พี เจ็ด นะครับของจริงต้องมีคนติดตามนะครับมากกว่า สองแสน คนนะครับดูครับ งัดขึ้นงัดลงกับบอดัม skin ต่อมานะครับเป็นของเฟนิกซ์นะครับ skin นี้นะครับเป็น skin ที่อยู่ระดับ limited สีส้มมีเอฟเฟกต์ skill นะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็เอฟเฟกต์เยอะนะครับ skin นี้แสบตานะครับฟินิกซ์อะดูครับ โอ้หางเป็นจิ้งจอกด้วยนะเป็นหมาป่าครับดู นี่นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกต์ในเกมกันดีกว่านะครับ
Box.
เดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ นี่ครับแล้วก็ passive นะครับจะมีเครื่องหมายอยู่ใต้เท้าครับ นี่ครับแล้วก็เอฟเฟกต์ skill ที่หนึ่งครับ นี่ครับ skill หนึ่งฮะ ชึบ แล้วก็โจมตีครับ อือหือเอฟเฟกต์สวยเลยนะ ยิ่ง ultimate อะ บอกแล้วเอฟเฟกต์สวยมาก แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ที่สองครับ นี่ครับ skill สองเป็นไฟแห่งนรกนะครับดู ไฟปีศาจ ชึบ ชึบ มาเป็นรูปดาว <laughs> แล้วก็ตอน combo หนึ่งกับสองครับ ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ultimate ครับดูนะครับ ultimate นี่ครับ ultimate ฮะ ยิง combo ร่วมกับ skill หนึ่งครับกับ skill สองโอ้โหแสบตานะครับดู ปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบ skin นี้มีชุดด้วยนะมีชุดครับส่วนอีกชุดนะครับก็จะเป็นสีเขียวสีนี้นะครับนี่ครับชุดนี้ เอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยนนะ นี่ครับ ชึบชึบ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin เฟนิกซ์นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดู skin ต่อไปนะครับส่วน skin สุดท้ายนะครับก็เป็นของล็อกซี่นะครับ skin นี้อยู่ระดับ limited สีส้มนะครับมี เอฟเฟกต์ skill นะฮะ นี่ครับของล็อกซี่นะฮะ เป็นเลเวลท้ายนะครับเลเวลหกสิบเลยนะ นี่นะครับทุกคนครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเซตนี้ใช้ได้เลย ไม่ธีมจีนอะคือธีมแบบโห ทางฝั่งยุโรปนะฮะ เทพนิยาย ขอใครนะครับอยากได้อย่าลืมมาซื้อกันนะครับไม่แพงราคา แนะนำนะครับเป็นสองเก้าเก้าดีกว่าถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องกรอบโปรไฟล์นะ โอเค ชึบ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  อันนี้เป็นเอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ เนี่ยการโจมตีปกติ เดี๋ยวรอเทนมานะครับก็จะได้เห็น passive ละ passive ก็จะมีเครื่องหมายอยู่บนหัวเป้าหมายนะครับเนี่ย นี่นะครับการโจมตีปกติ อมตะนะครับของเทนแล้วก็ โจมตีครับปุ๊บนี่นะครับ ชึบ แล้วก็ skill หนึ่งครับ นี่ครับ skill หนึ่ง ชึบ แล้วก็ skill ที่สองครับ นี่ครับ skill สอง แล้วก็ effect skill ultimate ครับ นี่ครับ ultimate ชึบ แล้วก็ตอนดึงทีละหลายตัวครับ ชึบ ก็ประมาณนี้นะครับในการมารีวิว skin ใหม่หรือก็ Valor Pass นะครับบทล่าสุดนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ